มา
แม่บักยันกับป้อไปดอก
มาให้ป้าเถอะ ไข่เยอะอีกุดกับไข่เยอะเมื่อวานนี่นะ ค่ะ เออมาพูดแล้วเรือก็ไม่ไหว ก็บ่แพ้อาหารกี่แต่พูดแย่ไอ้กี่นะ มันถามว่าได้อาหารยังได้ไปไปหาอ้ายมาสั่น เบิดแต่กับเขาวค่ะแต่ว่าอุ้ยน้องๆว้าวว้าว แต่ว่าเขาสิไปได้บ่แค่นั้นล่ะ เพราะว่าทางมันถูกปิดเบิดแล้ว แต่ว่านี่คือน้ำลดแล้วนะคะ แต่ว่าคำว่าน้ำลดแต่ว่ามันจะลดตรงที่เขาอยากไปบ่ นั่นแหละ ทางนี้ไปได้บ่นี่บัด ต้องดูก่อนนะคะ ถ้าไปไม่ได้เขาก็ถอยค่ะไปหาทางใหม่เอา ป่านนี้เพิ่นสิกินหยังดอ หุงข้าวหุงน้ำได้บ่จ๊ะ โอ้ โอ้ก็ยังหลายอยู่แม่ อ้าวเฮ้ย ยังหลายอยู่ วันนี้กับข้าว มีอาหารน้องหมามีมะม่วงนะคะ แล้วก็ มีกับข้าวมีนมนะคะ โอ้ลืมแฮะ ไม่ด่าหมูโพนี่มีผัดหมี่นะสองห่อ บ่ได้ ว้าบ่ได้วุ้ย ไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังยังคงเยอะอยู่นะ บ่ได้ไหม ครับ ไม่ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ เข้าโพนทองพูดนะคะอ้อมจากโพนทองนี่ ไปพุ่นนะคะ เดี๋ยวว่าสิไปได้บ่ยังไม่รู้นะคะ ต้องลุ้นเอานะคะถ้าอ้อมไปทางโน้นจะใช้ จากที่ประมาณนี้แค่สองสามกิโลเข้าไปเนี่ย เนี่ยเราต้องอ้อมฝั่งโน้นไปประมาณสิบกว่ากิโลอ่ะมันสิได้บ่มันสิสามารถข้ามไปได้บ่ยังไม่รู้นะคะตอนนี้ก็ไม่ได้ค่ะถอยกลับ ถอยกลับอย่างเดียวโอเค ตรงนี้คือว่าน้ำบ่หลายแต่ว่าแทงพุ่นน่ะนะ บ่ได้เลยนะคะ โอ้ยเนาะ บ่ได้ รับ ตอนนี้ก็คือว่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เขามาเบิ่งมาเป็นกำลังใจให้นะคะแต่ว่า อ่าบางคนก็ว่าเป็นหยังมาดามโพต้องขับรถไทยประจำเลยประมาณเนี่ยมันบ่มีสาระนะคะ แต่ว่า ก็แม่นเพิ่นเว้าอยู่ค่ะแต่ปัญหาก็คือว่าเฮาขับรถอยู่แล้วนะคะไปมองนั้นมองนี้บ่สามารถที่จะย่างไปได้บางครั้งนะคะเพราะว่าระยะทางนั้นมันไกลนะคะ ก็เลย ต้องขับรถไปนะคะแล้วก็ถ่ายวิวไปพร้อมนะคะ ก็ให้โอกาสมาดามเมืองโพนะคะเนาะเพราะว่ามาดามเมืองโพก็จอดแน่นะคะขับรถถ่ายแน่นะคะ ไปไม่ได้ค่ะตีกลับค่ะทุกคน ไม่ได้เลยมาพูด ได้เนาะ บะบุญล่ะ
มือก็รับนะ
บะบุญ
รับเยอะ
รับเจออัน
ว่านะว่าอันนามือนะเข้าหัวอันนั้น
บะบุญ บะบุญกับ
เอา
บะบุญบะบุญบะบุญ
ทำมุดจะอะไรอะเบิ้ล
บะบุญบะบุญล่ะ
ตีตีลุงนุ่น ตีลุงนุ่นในละตีบักส้มในอันมุดอะเบิ้ล
เต็มเจรนาได้กับมาบุญเหมือนกันเนาะ
ก็เข้าใจไปยันโนสะอาดตีละเส้งโนสะอาดก็ตั้งไอ้กี้กี้อันเตอก็คือกดอันเตอตีโนสะอาดในมีนั่นเว้ยเอิร์ด
เออโนสะอาดเดี๋ยวไปโนสะอาดก็สัน
แต่โบ อันนี้
ไปโนสะอาดก็สัน
ลวงโน้นนะเมื่อดังลวงโน้น
เออลองเบิ่งลองเบิ่งฮะ
ตีโนสะอาดตีอันมีนะเว้ยเจอตีอะไรกันเลยอันมี
นะ
อันมีคู่ในคู่กันแห่เกี่ยไปเปิดเบิร์น
แมนแมน ไปเดี๋ยวได้ไปโนสะอาดก็สันโอ้ลงทุนขนาดพอนี่
แวะจะจ้างสปริงเวย์ติวดังโนสะอาดเออเออติโตลวงโน้นทีไปดีเลยเตออะไรเลยตะลิงก็วัดในอะไรทีเออพอล้นอ่ะ
แมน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  ลองดูลองดู ค่ะ ได้ได้ได้ไปก่อน
เดินเดี๋ยวโดนอันไหน
แมนแมน ไปก่อน
ไปกันลับบ่
เอ้ยจูเวกจะตะโร <laughs> เพราะว่าไปไม่ได้ก็เมื่อนอนแหละขึ้นยากยัง ไม่ได้ขึ้นยากได้ นะคะลองอีกทางหนึ่งนะคะโค้งไปประมาณสิบกว่ากิโลนะคะ มาทักทายก่อน มาเด้อ บุญจั่วที่ไอายเด้อ
ได้แล้วก็กำคนละ
เออกว่าป้าบุญกว่ามาให้กันน้ำเชี่ยวมากเลย
ไม่ครับเปิดสมาเดกแหลกนัดเบอร์
ป้าโดโดโดขนาด
เดกนัดเบอร์กว่าแต่มา
น้ำล้นขนาดเอ้ย จุเลย ไม่มีโทรศัพท์ฮะไม่ได้มีโทรศัพท์
มีทอดอันมีได้แต่อันไหน
ไม่มีโทรศัพท์เนาะ
อ่ะ
เออไก มาถามข่าว
หักมีแล้วก็เสอ
เสมีก็ตามเอา อยู่อุ้ยบนตุ้ย
อันกาเจ้าติโน่นนี่นะแม่มงเจิงกูล
เอาจะให้ไปทางโนซาได้ที่นี่
เจียละ น้ำกาวุ่นลาเวีย
ไม่พูดฮะ
เด้อนอกจากไป
เออ
แม่แม่จะไหนแม่แม่ตะเบอกี้แหละ
ได้เนาะ
อาจจะเปิดบุญ
เออไก
ไม่เงยที่มาเจนเด้อ
เงื้อเตียกี้แล้วว่าสิไปส่งกับข้าวไอ้แล้วบ่ได้แล้ว
ส่งสมัครไม่ไม่ต้องส่งละอันเปาะไม่บุญละ
ไม่ต้อง ไม่พูดเยอะเนาะ
โอ้
เออ
ลำใหญ่ลำดาปันนะ
ทางจะดีละ ให้แม่ใหญ่นี่กินซะ
เอาลือน่ะจะมาเปิดบุญ
<laughs> เออมาบืนกับแบ่งกัน
เกิดบุญเลยเวียเปิด
ปะเนอแล้วปะเนอจังมาดึง
เออ
ในอาหารในเจ้าแต่ดอก โอนมาเจ้าตัวอันโอ้ โอ้
มัว
โอ้นี่แจกเลยกินเนาะปาดปาดกินเนาะ
เออcái em này cái bưng
ฮะ ปะนาเลย
cái mì vợ thế mà ít
กูจูดงเบ็กนะแต่เรา บุ แพะละบุแก้มละบุแพะละ
bệ vậy nè bơ nơ vậy là xem nè
เออมืออื่นก่อนเอาอันนี้ไปกินกัน
ปะเนอวะงอสิมา
นี่นะ
เออสิตัว
มันม่วงนะ
เออปะเนอวะใช่ไหม
เอาไปให้อ้ายมื้ออื่น
เออ
อยู่เฮือนสุขสบาย
ปะเนอปะเนอ
ฮะ
ขั้นแม่แม่พวกในกับแม่แม่สเราเก่งก็ไปเปาะบื้นก็ไป
พรุ่งนี้ อ๋อพรุ่งนี้จะไปได้อยู่
เออ
โอ้ดอกเลือลือมัน
ไม่ ดอกแหละเลยก็ดอกมันเคยปกติมันเคยว่าเตอะยืงในในเตอะขนาดไหน
โอ้น้ำไหลเลย เออสุดยอดเลย
ไปอ่านกระเป๋าบื้นแต่งามเลย
ไม่ได้
อันลึบลาลึบในนะ
บ่บ่ท่องกับมาบื้นล่ะบ่เป็นโค้งจิเหมาะกระตาก็จมอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมมันไปไม่ได้
เออ โอ้
เออ
เออเจอเจอก็ไปเจียนเราใหญ่เอ็มนะ
โอเค ไปรับบ้านบัดนี้ อยู่ได้สัน ไปไม่ได้ที่ก็เมื่อแล้ว
เลี้ยงกันเจียแล้ว
อยากกินยังบ่มียังกินแล้ว โน่ไม่ใหญ่เนี่ยเจ้าจ้าตามสบาย
เก็บงอดได้ไหมครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
สาธุอมใบระเด้อรังมี
เจ้าจ้า
เจริญเจริญจะเมีย
ที่จะเมียเจริญเจริญ
<laughs> ค่ะ
งนะเธอเนี่ยนะ
เด้อ
ขอบคุณค่ะ
เธอจมไอเธอเดินลึบ
ไปเปาะจะอ้ายล่ะบือบืนเปาะจะบาสไงกินึโน่นบืน
เดินล บ
เนาะค่ะ
ตาเรียบกับสตางค์แต่เบอร์เวน้อยก็มาเกะตังแมงไอ้โจน
เออไปบ่ได้ล่ะ เอ อ เออไก
ดังเอ็มเรียนเรียนจบ
เรียบเนาะ
ตาม่วงมีอะไร
เอาม่วงเบิดเอาจากแบ่งนั่นแบ่งนี่เอาแบ่งนมให้กันละบัดโอเค เปาะได้แต่ไหน
เออเออเออปะบัญ
เออปอน
เดินทาง
ญัติ
เด้อกีฬาไม่เปิดบื้นไม่เปิดบื้นเด้อ
ต่อกัน ฮะ โอ้บ่ได้
มันตับเปิดลึบกีฬา
รังมีที่จะมาเด้
จ้าสาธุค่ะ
ลึบแม่แน่
อยากเอาจะต้องเห็นหน่อยนะ
อืม
เพราะไปได้แค่นี้
ไปปะผู้เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่ากำลังดูดนมอยู่
เนี่ย อันจะเชิญนะ
ไปแล้ว โอ้มุกติมะเด้ ขวัญใจ ขวัญใจมวลชม โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สรุปแล้วเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปบ่ได้นะคะตาทางยังแบบว่าน้ำไหลนะคะ ตัดขาดอยู่นะคะ พรุ่งนี้ น่าจะลดลงนะคะ ทุกคนเพราะว่า ถ้าน้ำ บ่หลายแล้วนะคะ ถ้าฝนบ่ตกแล้วก็ น่าจะลดนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ก็จะไป ให้ได้นะคะ มือเราเตี้ยเราเตี้ยมาแต่ไซเด้ ฮะ
มาเล่น
โอ้มาแต่เล่นพาพาลูกมาแต่เล่นไปบ่ไปหาหน่อไม้บ่ไอ้ น้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมบ่ไป นี่ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามของผู้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ช่องก็ได้สวัสดีค่ะ